ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นเผยนะคะว่าจังหวัดขอนแก่นพร้อมสำหรับการจัดการออกเสียงประชามติ ตั้งเป้าว่าจะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์80%ค่ะ
ครับนายอภินันท์จันทร์อุประนะครับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นก็เปิดเผยว่าขณะนี้นะครับจังหวัดขอนแก่นมีการเตรียมความพร้อมทุกด้านแล้วนะครับสำหรับการออกเสียงประชามติที่จะมีขึ้นในวันที่ 7 สิงหาคม 2559 นะครับทั้งบุคลากรสถานที่บัญชีรายชื่อเพื่อที่จะดำเนินการได้อย่างถูกต้องนะครับทั้งนี้ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะมีประชาชนชาวขอนแก่นนะครับและก็ผู้ที่มีชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ประมาณ80%ของประชากรในพื้นที่นะครับพร้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ในวันดังกล่าวนะครับเพราะเป็นสิทธิหน้าที่ของประชาชนคนไทยทุกคนขณะที่การประชาสัมพันธ์ข้อมูลเรื่องหลักเกณฑ์ขั้นตอนปฏิบัติและกำหนดการต่างๆกกต.ขอนแก่นก็ได้ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อบุคคลและเอกสารให้กับประชาชนผู้มีสิทธิ์ได้รับทราบอย่างต่อเนื่องนะครับ
คำว่า 6 สัปดาห์ก็ย่อมาจากคำว่าการเลือกตั้งการใช้สิทธิ์ครั้งหนึ่งเนี่ยก็ใช้ประมาณเวลาสัก 45 วันก็เอาคำว่า 6 สัปดาห์มาผูกโยงขึ้นไป สัปดาห์แรกก็เราจะใช้บุคลากรของระหว่างผู้บริหารโรงเรียนครูโรงเรียนกับนักเรียนเป็นหัวใจสำคัญอย่างน้องๆเหล่านี้นะครับว่าที่สำคัญที่สุดก็เชิญชวนพ่อแม่ผู้ปกครองตัวเองนะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงให้ได้นะครับอาจจะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ก็คือมีจดหมายเชิญ
ในส่วนของจังหวัดขอนแก่นมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติจำนวน 1,400,000 คนเศษ ซึ่งมีจำนวนมากกว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาประมาณ 20,000 ถึง 30,000 คนนะคะ เนื่องจากในครั้งนี้กำหนดให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติมีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป มีหน่วยเลือกตั้ง 2,676 หน่วย 76 หน่วยนะคะ ในพื้นที่ 26 อำเภอ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2559 ถึง 30 มิถุนายน 2519 ได้เปิดให้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงนอกเขตจังหวัดที่กำหนดให้ สนาม ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นก็เป็นสถานที่ออกเสียงนอกเขตจังหวัดเพียงแห่งเดียวของจังหวัดขอนแก่นค่ะ